สภากาชาดไทย ได้กำหนดบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบ ให้เหล่ากาชาดจังหวัด และกิ่งกาชาดอำเภอ ในด้านของหน่วยงานให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ รวมทั้งทำหน้าที่ให้ความช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นให้แก่ประชาชนที่อยู่ในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศ เหล่ากาชาดจังหวัดบึงกาฬถือเป็นตัวแทนของสภากาชาดไทย ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ราษฎร และมีหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายกิจกรรมการดำเนินงานของเหล่ากาชาดจังหวัดบึงกาฬในห้วงเดือนกันยายนถึงตุลาคม 2556 มีดังนี้ งานสังคมสงเคราะห์ งานสังคมสงเคราะห์และส่งเสริมคุณภาพชีวิต ได้แก่ การให้ความช่วยเหลือ ดูแลเอาใจใส่ และส่งเสริมคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุแบบรอบด้าน รวมทั้งพระภิกษุ สามเณร เด็กก่อนวัยเรียน เด็กวัยเรียน ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างเป็นสุข เหล่ากาชาดจังหวัดบึงกาฬได้มอบทุนการศึกษาให้แก่เด็กนักเรียน เรียนดีแต่ยากจน จำนวน 23 ทุน ทุนละ 2,000 บาท รวมเป็นเงิน 46,000 บาท มอบบ้านกาชาดในเขตพื้นที่จังหวัดบึงกาฬทั้ง 8 อำเภอจำนวน 9 หลัง หลังละ 100,000 บาท เป็นเงิน 900,000 บาท ดังนี้ อำเภอเมืองบึงกาฬจำนวน 1 หลังอำเภอเซกาจำนวน 1 หลัง อำเภอโซ่พิสัยจำนวน 1 หลัง อำเภอพรเจริญจำนวน 1 หลัง อำเภอศรีวิไลจำนวน 1 หลัง อำเภอปากคาดจำนวน 2 หลัง อำเภอบึงโขงหลงจำนวน 1 หลัง และอำเภอบุ่งคล้าจำนวน 1 หลัง งานรับบริจาคโลหิต ดวงตา และอวัยวะอื่นงานรับบริจาคโลหิต ดวงตา และอวัยวะอื่นได้แก่ การรณรงค์ให้ประชาชนบริจาคโลหิต ดวงตา และอวัยวะให้กับผู้เจ็บป่วย และมีความจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนอวัยวะ เหล่ากาชาดจังหวัดบึงกาฬร่วมกับโรงพยาบาลบึงกาฬได้ออกหน่วยบริการรับบริจาคโลหิตในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬจำนวน 3 ครั้ง มีผู้บริจาค 313 คน ปริมาณโลหิต 128,150 ซีซี เหล่ากาชาดจังหวัดบึงกาฬร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดบึงกาฬ ได้ออกเยี่ยมประชาชน ตามโครงการบริหารจัดการครัวเรือนยากจนแบบบูรณาการ ในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬในระหว่างวันที่ 9 ถึง 10 ตุลาคม 2556 โดยสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดบึงกาฬ ได้มอบถุงยางชีพจำนวน 50 ราย 50 ครัวเรือน คิดเป็นมูลค่า 25,000 บาท สนับสนุนชุดทานน้ำใจ เครื่องอุปโภคบริโภค ให้กับการออกหน่วยจังหวัดเคลื่อนที่ ตามโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน เป็นประจำทุกเดือน โดยหมุนเวียนเดือนละ 1 อำเภอ โดยมอบชุดทานน้ำใจหรือถุงยางชีพ ให้กับราษฎรผู้ยากไร้ และผู้ด้อยโอกาสในห้วงเดือนกันยายน ถึงตุลาคม 2556 โดยได้มอบชุดทานน้ำใจจำนวน 2 ครั้ง ครั้งละ 100 ชุด จำนวน 200 ชุด การดำเนินงานตามโครงการแว่นตาผู้สูงวัยในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เหล่ากาชาดจังหวัดบึงกาฬสนับสนุนการดำเนินงานโครงการแว่นตาผู้สูงวัย ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2556 ณ หอประชุมโรงเรียนปากคาดพิทยาคม อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ จำนวนผู้รับบริการทั้งหมด 450 คน เหล่ากาชาดจังหวัดบึงกาฬเป็นตัวแทนของสภากาชาดไทยในจังหวัด ที่เป็นที่ตั้งของเหล่ากาชาดจังหวัดตามที่สภากาชาดไทยมอบหมาย เหล่ากาชาดจังหวัดบึงกาฬได้ปรับปรุงอาคารประชุม ของที่ทำการปกครองอำเภอเมืองบึงกาฬ ซึ่งเป็นอาคารอเนกประสงค์และเป็นที่ตั้งของสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดชั่วคราว โดยมีสถานที่อยู่ตรงข้ามกับจวนผู้ว่าจังหวัดบึงกาฬใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติงานและเก็บรักษาสิ่งของบรรเทาทุกข์ต่างๆและใช้ในการประชุมของคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดบึงกาฬ รวมทั้งเป็นศูนย์กลางในการให้ความช่วยเหลือประสานงานกับหน่วยงานอื่น ในการให้ความช่วยเหลือ ผู้ประสบสาธารณภัยต่างๆ สรุปผลการปฏิบัติงานของเหล่ากาชาดจังหวัดบึงกาฬ ในห้วงเดือนกันยายนถึงตุลาคม 2556 งานบรรเทาทุกข์ได้ให้ความช่วยเหลือผู้พิการผู้ยากไร้ การออกหน่วยจังหวัดเคลื่อนที่ มอบบ้านกาชาดจังหวัดรวม 34 ครั้ง จำนวนคน 232 คน จำนวนครัวเรือน 232 ครัวเรือน มูลค่าทั้งหมด 1,046,000 บาท งานรับบริจาคโลหิต ดวงตา และอวัยวะ กิจกรรม งานรับบริจาคโลหิตจำนวน 3 ครั้ง จำนวนคน 313 คน ปริมาณโลหิต 128,150 ซีซี
มีความเดือดร้อน แค่นี้เราก็สุขใจ ดังเหมือนฟ้ามาให้พร สิ่งอื่นใดไม่เคยจะต้องการ ความจากกันดารสักเพียงใด หนาวเหน็บเพียงใดก็ฝ่าฟันเหล่ากาชาดจังหวัดพร้อมเดินไปด้วยกัน ก้าวไปเพื่อสืบสานสร้างสรรค์ให้เมืองให้สมบูรณ์เหล่ากาชาดจังหวัดพร้อมเดินไปด้วยกัน ก้าวไปเพื่อสืบสานสร้างสรรค์ให้เมืองให้สมบูรณ์